อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านออมบิ๊กไบค์นะครับ อัปเดตเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับผมคันนี้เจ้า Z เก้าร้อย นะครับ คันนี้ปีคศสองพันสิบเจ็ด แท้นะครับ คันนี้เป็นตัว SE นะครับ คันนี้เป็นตัวโครงแดงโช๊คทองนะครับผมเป็นตัว SE นะครับ ของแต่งมาพร้อมท่อนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดพักออกนะครับ เสียงจะไม่ลั่นเท่าไหร่นะครับ รถโดยรวมสวยนะครับผม มีท้ายสั้นให้ครบนะครับ กันลื่นถังกันรอยถังครบนะครับ มือคลัตช์แต่งนะครับ คันนี้เลขไมล์ที่หมื่นสามนะครับ รถโดยรวมสวยเลยนะครับ เอกสารครบเล่มโอนนะครับ กันล้มล้อหน้าครบนะครับ โดยรวมสวยนะครับ ภาษีหกแปดครบนะครับ เครื่องนิ่งๆเลยนะครับผม ไฟเครื่องไม่มีโชว์นะครับ รอๆเลยนะครับ คันนี้ใครหาอยู่นะครับ ราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ เงินสดลดได้นะครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับผม ร้านอยู่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ รูปเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะลงไว้ที่เพจนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ